มาแล้วมาแล้ว ในที่สุดวิวก็มีโอกาสได้มา reaction BUS ไฟว์ ต้องเรียก BUS ไฟว์ BUS ไฟว์ BUS ไฟว์ ดีกว่าเนาะ แค่ไหนแค่นั้น no matter what คือแอบเห็นแวบๆแวบๆมาแล้วแหละ ได้ยินเพลงนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟังเต็มๆ ไม่ได้เห็นเต็มๆ เพราะฉะนั้นเราคิดว่ายังไงเราก็น่าจะยัง fresh กับเพลงเพลงนี้อยู่ มาเริ่มเลย เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้ลองปรับเสียงเลย เดี๋ยวลองดูกันแล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ น้องมาร์คคริสเป็น center ใช่ไหม
แค่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
แสดงสีหน้าเก่งนะ ก็ยอม อุ๊ย เป็นแนวเพลงแบบ เหมือนสมัยก่อนเหมือนกันนะ Audition Dance Audition
อย่าเพิ่งคิด
คนนี้ชื่ออะไรนะชาเลตชาลอต
อย่าเพิ่งหวังอย่าเพิ่งฝันถึงวันของเราอย่าเพิ่งห่วงเธอบอกฉัน
แต่ดูฝันไปแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจอย่ารีบร้อนอย่าวุ่นวายอยู่ด้วยกันเป็นความสบายของเธออย่าเรียกร้องให้มาเจอก็ช่วงนี้เธอไม่ค่อยมีเวลายิ่งฉันพยายามสักเท่าไรแต่ก็เหมือนว่ายิ่งไกลขึ้นทุกที
อุ๊ย เหมือนนักมวยเลย สองสามศูนย์สองสามโอเคงวดนี้
เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่แสนดี
หรือศูนย์สองสอง ศูนย์สองห้ากันชอบจินวุค
ที่ตอนนี้เธอบอกฉันต้องเข้าใจเธอให้ได้แค่ไหนก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันหามเอาแต่ใจคอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้ไม่เจอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what
กระจกเล็กมาก
No matter what No matter what
เสียสมาธิแล้วใช่ไหม
ดูไม่มีความหมายสิ่งที่ฉันได้ทำไม่ไปบอกกันทันทีพอแต่ก็เหมือนว่ามันยิ่งไกลคิดเองว่าฉันสำคัญทั้งในแค่อยู่ไปวันวันแล้วนี้ทำไงอีกฮะ But I still believe in it ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธอ Do you miss me like I need you ก็รอเธอเข้ามาอาจจะเผลอบางทีและในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีแค่อยากจะมองตาบอกว่าเธอช่างแสนดี
ใจ
yeah แต่เธอไม่แค่ทักทายไป
โอ้ย
อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไง ไม่ได้จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น
อุ้ยน้องก็เต้นเก่งอ่ะเนี่ยน้องผู้หญิง
บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอ
Let's make it done ทั้งทั้งที่รู้จะเป็นประจำแต่ใจมันยังไม่ปิดมันเป็นโรคที่ชอบโดนกระทำเธอให้แค่เพียงเสมอไม่เห็นยังคงหวังในแต่ละวันสุดท้ายก็พังอีกที่จะลงไปเล่นอีกเพราะฉันเป็นคนโง่ที่มันไร้สติรู้ทั้งรู้ที่กระทางที่ผิดให้ชีวิตของฉันหมดทั้งใจที่จะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนไม่ได้คนสนิทส่วนในใจที่เปิดมันก็คงไม่ปิดอยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายจะเป็นยังไงฉันไม่อยากให้เธอจากไป
ม เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
อ่า
No matter what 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 ใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
ก็แปลว่า
เธอให้ได้แค่ไหน
อ้าวเอาโอเคดูก่อนดูก่อน
ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
พี่บอล
No matter what
เครดิตเยอะมากแต่ละทีม
No matter what No matter what No matter What
ที่แรกอะแอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะเป็นเพลงเร็วมีเต้นเลยหรือว่าจะเป็นเพลงช้าคือเรารู้สึกแบบ คือด้วยห้าคนเนี้ยไม่รู้นะในความรู้สึกส่วนตัวแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพอเป็นไปได้ทั้งสอง way อะไรอย่างเงี้ยแต่ออกมาเป็นเพลงแบบเนี้ยก็ดีนะจริงๆตัวเนื้อเพลงอะ เป็นเนื้อเพลงที่ ความรักธรรมดาทั่วไปบนโลกใบนี้สามารถใช้ได้ เรื่อยๆตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ที่แรกอ่ะนึกว่าเพิ่งมาเจอกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าช่วงท้ายๆก็ให้เห็นว่าแบบว่า อ๋อรู้จักกันมาก่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่ามาร์คคริสอาจจะแบบไปสารภาพรักที่ทำให้แบบรู้ความในใจก็เลยแบบว่า อาจจะไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็พอมาวันออดิชั่นก็เลย ยังมีความกังวลมาคริสก็ยังมีความกังวลแล้วก็แบบคอยมองอยู่ตลอดแล้วตัวผู้หญิงก็รู้ว่าแบบว่าเออถูกแอบมองก็ไปตั้งสติแล้วก็จะมีน้องภูที่แรกแอบเห็นเห็นอยู่แหละว่า อ่ามีคนวิเคราะห์ว่าแบบภูอ่ะชอบ มาร์คคริสอย่างงี้ใช่ไหมล่ะใน เอ็ม วี ใช่ไหมล่ะคะซึ่ง ในมุมมองเราอ่ะเราก็เราก็มองว่าเป็นไปได้มันคือช็อตนั้นเลยที่เขาแคปมาว่าแบบคือสายตามัน มันไม่ปกติมันไม่ใช่เพื่อนปกติมันคือถามว่าเป็นห่วง เป็นห่วงในฐานะเพื่อนได้ไหมก็ได้แต่ว่าต้องเป็นเพื่อนที่แบบ รู้จักกันมานานมากจริงๆเพราะว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาในตัวของมาร์คริสในตัวซีนมาร์คริสกับน้อง PHUTATCHAI อ่ะ ก็จะเห็นเป็นซีนคู่กันเยอะที่สุดเพื่อนมีห้าคนใช่ไหมคะแต่ว่าหมายถึงเพื่อนผู้ชายนะมีทั้งหมดห้าคนแต่ว่าซีนคู่กันอ่ะก็จะเป็นซีนมาร์คริสกับภูคือถ้าสมมติว่าไม่ได้แอบชอบอ่ะก็จะต้องเป็นเพื่อนที่แบบว่าสนิทกันมามากที่สุดอยู่ด้วยกันมานานมากที่สุดอ่ะสมมุติแบบเพื่อนตั้งแต่แบบอนุบาลประถมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่ากรรมการน่าจะกรรมการปะคนกลางอ่ะที่เด่นๆอ่ะ มันโค้ชมวยจริงๆนะด้วยความที่แบบหน้าโหดมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอดูแล้วก็แบบ เหมือนคัดเลือกนักมวยอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ชอบความแบบให้เต้นเพลงเดียวกันคือด้วยความที่ extra ที่เป็นเด็กมาออดิชั่นอะเรารู้สึกว่ามันเยอะมาก ไม่รู้ว่าแอบเยอะไปหรือเปล่าหรือเขาต้องการให้มันดูแบบคนแน่นๆอะแต่พอแบบว่าเอามาดูภาพรวม ยิ่งเป็นมุมกว้างยิ่งแบบ รู้สึกมุมแคบอะจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่ามุมแคบไม่ได้แคบมากนะแบบว่าเห็นเป็นตัวสมมติว่าตัวมาร์คคริสกับนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหมคะแล้วก็เห็น ข้างหลังเป็นแบบโล่งๆหน่อยมันจะไม่ได้แออัดขนาดนั้นแต่ว่าซีนที่เป็นแบบว่าเห็นภาพรวมเลยโหมันดูเยอะมากเหมือนกันแล้วพอเป็นห้องออดิชั่นที่แบบเอ้า ให้ออดิชั่นเพลงเดียวกันหรออะไรแบบเนี้ยแล้วแบบกระจกมีแบบ สามสี่บานข้างหน้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใน พี โอ วี ที่แบบเรา มองเป็นเหมือนกับว่า พี โอ วี เราเป็นฝั่งกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาถ่ายผ่านหลังกรรมการพอยิงเข้าไปโหเด็กมันดูเยอะ มากจริงๆ เราสามารถในในการออดิชั่นเราสามารถมองเด็กได้ทั่วถึงได้จริงหรือไม่แบบเด็กแถวหลังๆอะไรเงี้ยเราจะมองเห็นจริงเหรออะไรเงี้ยเราก็แบบเรียวไปไหมเออแล้วก็เลยคิดแบบนั้นโหเอ็กซ์ต้า เด็กที่มา ออดิชั่นมันดูเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าอยากให้แบบเห็นภาพว่าแบบว่า เออเด็กมาออดิชั่นเยอะนะอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พอมันเป็นแบบว่า T-pop อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่าบอยแบนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะคะ เพลงช้าก็จะเต้นได้ ก็จะต้องมีท่าเต้น เออว่างั้นเถอะ ตอนนี้ประเทศไทยเราก็แบบเริ่มแบบมีกลับมามีบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมล่ะคะ ในเพลงช้าเราก็จะสามารถเต้นได้ เราจะไม่มานั่งร้องเฉยๆแล้ว เราเต้นได้ ซึ่งเป็นท่าเต้นที่แบบเออน่ารักน่ารักแบบว่า flow flow smooth smooth เนาะ แต่ถือว่า เอ็ม วี เนี้ยเน้นเนื้อเรื่องเลยนะ เรา พยายามดูอยู่ว่าแบบว่า คือด้วยความที่ตอนเนี้ยวิวอะยังจำเสียงน้องๆ BUS แต่ละคนไม่ได้ว่าแบบเสียงใครเป็นเสียงใครวิวเลยเหมือนที่แรกมันมีจะมีช่วงที่เราพยายามดูว่าแบบว่าเฮ้ยคิดว่าแบบท่อนนี้ใครร้องท่อนนี้ใครแรปอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบ ภาพเล่าเรื่องอย่างเดียวไม่ได้แบบให้เห็นซีนแบบว่า คนนั้นคนนี้แบบตัดภาพมาแบบเป็นคนร้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เอ็ม วี เนี้ยเป็นการเล่าเรื่องที่แบบจริงจังเหมือนเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยเพราะเรารู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับ ช็อตแต่ละช็อตในการแสดงมากๆ มันจะมีซีนแบบว่า extreme close up อะหมายถึงว่าเห็นแค่แบบหน้าเห็นการแสดงสีหน้าเยอะไม่ว่าจะซีนของภูที่อืมให้เห็นสายตาที่แบบมองมาร์คคริสอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะสายตามาร์คคริสที่มองตัวนางเอก เอ็ม วี แต่นี่เราว่ามันก็มีข้อดีของมันอยู่เพราะว่ามันทำให้ นอกจากสิ่งที่เราเห็นมาตลอดในเรื่องการร้องการเต้นของน้องๆแล้วอะเราเริ่มเห็นทักษะการแสดงของน้องๆมากขึ้นด้วย ยิ่งเป็น เอ็ม วี เนี้ยถ้าได้เห็นมากที่สุดอะจะเป็นน้องภูกับน้องมาร์คแต่ยิ่งน้องมาร์คคริสเป็นคนที่แสดงแบบ ในตาออกมาได้อย่างชัดเจนเลยว่าแบบว่า ไม่ว่าจะแพรวๆจะแบบจะเศร้าจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องอะทำได้ดีแล้วก็แบบธรรมชาติเลย ก็เรียกได้ว่าพอเห็นปุ๊บก็แบบ ผลงานการแสดงมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ คลิป reaction นี้ก็คงจะมีประมาณนี้อ้อใช่วิวสั่งไอ้นี่มาด้วย ด้วยความชั่ววูบมากลิปบัส ลิป for you two ของบัสสั่งมาที่เป็น box set คือทีแรกแบบว่า คือมันก็มีราคาใช่ปะล่ะทางบล็อกอะ แต่มันเราแบบวอลแวร์มาก ด้วยความที่เหมือนกับว่าเราอะอยากจะทำคลิป คลิป swatch ลิปอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำจริง ๆ จังๆ สักทีแล้วแบบพอเราเห็นของน้องบัสอะก็แบบอยากทำมาก ก็เลยแบบชั่ววูบมากคือแบบสั่งมาแล้ว แต่ก็ฝากติดตามคลิปที่จะ swatch ลิป for you two ด้วยละกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของวิวด้วยละกันนะคะ ยังไงเราเชื่อว่าเรายังคงได้มีโอกาสมา reaction คลิปของน้องบัส น้องไดซ์อะไรอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอน โอเคค่ะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้วิวเหมือนเดิมนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ